ก็หวานกันดี
อืม
นะ แล้วก็แหมก็ต้องหวงเป็นธรรมดาไหมผู้หญิงใช่ไหม
คือ <laughs> ค่ะ และเกิดคุณผู้ชมหลายท่านได้ติดตาม อินสตาแกรม ของคุณแมนนะ
ครับผม
โอ้โห คือคนโสดตายค่ะ
อืม
คือลงภาพทุกอริยบทไม่ว่าจะเป็นแปรงฟัน
อ่าฮะ
ตื่นนอนบางทีก็จะแกล้งแฟนสาวบ้างแหละ
อันนี้เกาะติดเลยนะเนี่ย
เอาเอาจริงๆ ถึงขั้นมีกระทู้ที่ทำถึงตามติดชีวิตของคู่นี้เลยนะ
เออ ครับ
โอ้โห คุณขาอิจฉามากไม่เชื่อคืนนี้ลองกลับไปดู
อืม
จริงๆ
หวานที่สุดในสามโลก
โอ้ยิ่งกว่าสามโลกอะคุณ
นะ เบาหวานน้ำตาล
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาไม่ใช่ <laughs> อ่า
ก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักคือตอนแรกที่คบกันเนี่ยก็น่ารักและ หลังจากแต่งงานเนี่ยน่ารักกว่าเดิมอีกนะ
อืม ใช่แล้ว
อืม ค่ะ อ่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ คราวนี้เอาใจเหล่าบรรดาแฟนรายการของเราที่เป็นคอหนังบ้าง
ครับผม
ชอบดูภาพยนตร์นะ
ก็คอหนังก็มีหนังทุกคนนะคอเนี่ย
คือไม่น่าเล่นไงคุณคะ ออกทางด้านหนูเลยนะคะ
<laughs> อ่ะต่อไปคุณอ่านคนเดียวหมดเลย โอเคนะ
เออ นะ
<laughs>
เป็นข่าวนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับงานแถลงข่าวเทศกาลภาพยนตร์บอลิวูด เจ็ด วัน เจ็ด เรื่องค่ะ ที่มาพร้อมกับความยิ่งใหญ่นะคะ ใน Indian Film Festival of Thailand สองพันสิบหก ค่ะ ที่งานนี้นะคะ บริษัท C Entertainment Enterprise จำกัดนะคะ และบริษัท เอ็ม วี พี Entertainment จำกัด ร่วมกับ Paragon Cineplex ค่ะ ได้ปลุกกระแสภาพยนตร์บอลิวูดจากประเทศอินเดียขึ้นในประเทศไทยค่ะ เพื่ออยากจะให้คนไทยนะคะ ได้ซึมซับวัฒนธรรมของอินเดียผ่านทางภาพยนตร์ รวมถึงยังช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศอินเดียกับประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ซึ่งความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะภายในงานนะคะ ก็ยังมีการเต้นนะคะ เป็นการโชว์เต้นบอลิวูดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของภาพยนตร์อีกด้วย พร้อมกับแขกรับเชิญอย่างคุณจักริดและคุณเกชานะคะ เหล่าสตันท์แมนผู้โลดแล่นในวงการบอลิวูดค่ะ ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ การทำงานที่ประเทศอินเดียที่สนุกสนานด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถร่วมชมภาพยนตร์คุณภาพพร้อมโปรดักชั่นอลังการที่มาให้ได้ชมกันทั้ง เจ็ด วัน เจ็ด เรื่อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าพารากอนนั่นเองค่ะ
เออค่อนข้างดีครับ take care ดีมากๆเลยครับให้ อ่าคนอินเดียให้เกียรติเรามากๆเลยครับผมในการทำงานเอ่อมีหลาย ๆ ทีมนะครับอ่ายังต้องการอีกเยอะ เพราะ ปีปีนึงอ่ะมีเป็นพันเรื่อง อ่าคุณสมบัติก็คือ ต้อง concentrate กับเขามาก ๆ คือต้อง create ตลอดเวลาคือ ต้องขอบอกว่าหนังอินเดียเป็นหนังที่บ้ามาก คือสคริปต์น้อยมาก เราเราเราอ่านสคริปต์น้อยมาก มันจะมาจากอากาศหมดเลย
อุปสรรคก็คงเป็นความกดดันมากกว่าของตัวเอง เพราะว่าเราไปในฐานะเหมือนกับนักแสดงไทยคนหนึ่งเราก็ไม่อยากจะทำให้ประเทศไทยแบบ มีอะไรเงี้ยเราก็อยากไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยมากกว่า เวลาไปแล้วก็จะตั้งใจทำงานจะแบบนึกถึงว่าแบบเออเรามาเนี่ยเราก็ต้องสุดๆเต็มที่ แล้วก็ตั้งใจทำงานให้ดีให้งานออกมาดี ให้แบบให้เขาไม่มาเสียเวลากับเราอ่ะให้แบบว่าให้การถ่ายทำมันเป็นแบบราบรื่นไป
อยากให้ ด้วยเรื่องเนื้อเรื่องก็ยังดีครับดราม่าก็ดี comedy ก็ดี action ก็ยิ่งดีไปใหญ่นะครับ ก็อยากให้ให้มาดูกันนะครับ ดูกันเยอะๆนะครับ ผมว่าตลาดของบอลิวูดตลาดของอินเดียเนี่ย ผมว่าไปได้ที่เมืองไทยไปไปไกลครับนะครับ ขอฝากด้วยด้วยครับ